นี่คือทางเข้าบ้านคุณยายเฉลียวนะคะ นี่เลย ที่เข้ามาทางซุ้มประตูแล้วบ้านคุณยายก็จะอยู่ประมาณเอ่อหลังเมนเอ่อหลังเมนที่สองนะคะ จะมีต้นโพเป็นสัญลักษณ์เลย นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะช่วยเหลือ มาได้เลยนะคะ วัดบางยะแพรก เลียบทางด่วน บางยะแพรกนะคะ ถนนปู่เจ้าสมิงพราย นี่เลย ทางเข้าที่จะไปบ้านยาย ก็จะถ่ายพิกัดไว้ให้นะคะว่าท่านไหนใจบุญที่จะมาช่วยยาย เห็นไหมคะ ก็จะเห็นเมนแรกก่อน เมนแรกแล้วก็จะไปบ้านประมาณก็ หลังเมนเมนที่สองนะคะจะมีทางเข้าคือต้นโพเป็นสัญลักษณ์ เพราะว่าคุณยายรอการช่วยเหลืออยู่นะคะ ประมาณนี้เลย เข้ามาไม่ลึกมากนะคะ เข้ามาง่ายอยู่นะคะทาง เห็นไหมคะ เรามาแล้วก็จะเห็นต้นไผ่ละ เห็นต้นไผ่เป็นสัญลักษณ์เลยนะคะ มีต้นไผ่กับต้นโพอยู่คู่กันนะคะ แล้ว ก็จะมีทางเข้าเล็กๆเข้าไปในซอยบ้านคุณยาย นี่เมนที่สอง นะคะ ประมาณว่าเป็นเมนที่สอง ก็จะเป็นอีกนิดเดียวก็จะถึงนะคะ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย นี่คือทางเข้าบ้านยายนะคะ คือสัญลักษณ์คือเห็นไหมคะเนี่ยคือต้นโพ สัญลักษณ์นี่คือคือ ต้นไผ่ นี่เลย เห็นไหม เห็นแล้วเห็นไหมปากทางเข้าบ้านยาย โอเค ซื้อ สวัสดี อันนี้เป็นสภาพบ้านของคุณยายเฉลียวนะคะ อันนี้แอดมินก็ได้เข้ามาถ่าย ความเป็นอยู่ ของจริงนะคะ สภาพแวดล้อมรอบบ้าน ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะ